ต่อจากนี้ไป เมื่อเราสมาทานสมาทานกันสมาทานพระกรรมฐานแล้วและสมาทานศีลแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าพูดเรื่องอื่นมานานแล้วเดี๋ยวจะลืมอานาปานุสติกรรมฐานเสีย อานาปานุสติกรรมฐานเป็นสมถภาวนา ด้วยจากการพิจารณากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก นี่สำหรับอานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุด และเป็นกรรมฐานที่มีกำลังใหญ่อย่างยิ่ง ว่ากรรมฐานทั้งสามสิบทั้งสี่สิบกอง ยกอานาปานุสติกองหนึ่งหรือสี่สามสิบเก้ากองย่อมขึ้นอยู่กับอานาปานุสติกรรมฐาน เพื่อการจะบำเพ็ญกรรมฐานให้เป็นสมาธิกองใดกองหนึ่งก็ตามต้องขึ้นอานาปานุสติกรรมฐานอยู่เสมอก่อนเสมอไป เพื่ออันดับแรกให้จบจับลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่หายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้น นี่เป็นแบบฉบับตามในมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งก็ใช้ได้ผลเหมือนกัน ได้ผล ว่ามีสามารถจะทรงฌานได้เหมือนกันมีผล มีมีผลดีมาก แต่อีกตามในหนึ่งที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศไว้ในกรรมฐานสี่สิบ ท่านพิจารณาไว้อีกอย่างหนึ่งว่าเวลาให้ใจเข้า ให้จับลมหายใจให้ใจเข้าว่ามันจะกระทบจมูก แล้วกระทบที่หน้าอกแล้วกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อย หายใจออกกระทบเหนือศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบที่จมูกหรือว่าริมที่ปาก ถ้าเป็นคนริมที่ปากงุ้มก็จะรู้สึกกระทบที่จมูก ถ้าเป็นคนริมคนริมที่ปากเชิดก็จะกระทบที่ริมที่ปาก นี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบให้รู้อารมณ์กระทบ ถ้าว่าท่านหลายจะสงสัยถามว่าเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐานทำไมพระพุทธเจ้าตรัสคนละแบบ ความจริงก็แบบเดียวกัน แต่ใช้อาการสังเกตต่างกัน ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นก็สังเกตลมหายใจเข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก สำหรับในกรรมฐานสี่สิบให้สังเกตอารมณ์กระทบของจิต อารมณ์กระทบสัมผัสทางกายคือกระทบทางจมูกทางหน้าอกหรือทางหูเหนือสะดือเป็นต้น นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับมหาสติปัฏฐานสูตรนี้พระพุทธเจ้าเทศเฉพาะชาวแคว้นกุรุเท่านั้น เป็นกรรมฐานละเอียดเพราะว่าชาวแคว้นกุรุนี่มีอารมณ์จิตละเอียดมาก ถ้าหากว่าจะไปที่ไหนไปในในแคว้นนั้นเมื่อไรก็ตามพระพุทธเจ้าจะโทษเทศเฉพาะมหาสติปัฏฐานสูตร ไม่เทศเรื่องอื่น แต่การอย่างอื่นนั้นพระพุทธเจ้าเทศในสายอื่นในการคือจริยาการของคนฟังที่มีความเข้าใจย่อมไม่เสมอกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวกุรุรัฐ เป็นปกติของเขานับตั้งแต่ก่อนที่จะพบพระพุทธเจ้า เขาก็เจริญมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นปกติ ตามพระบาลีได้กล่าวว่าแม้แต่นกที่เขาเลี้ยงไว้อย่างนกแขกเต้านางภิกษุณีเลี้ยงไว้ เมื่อคำว่านางภิกษุณีนี่มันก็ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงอุบัติแล้ว แต่ว่าจริยาของชาวกุรุทั้งหมดเขาเจริญมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งสี่มาก่อนพระพุทธเจ้าจะสอน ในเมื่อผมในเมื่อแคว้นนั้นเขาปฏิบัติอย่างนั้นเป็นปกติพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับรองผลจึงเข้าไปและอธิบายให้มันสูงไปกว่านั้นเขาเข้าใจว่า นอกจากจะทรงสติสัมปชัญญะแล้วก็ยังมีวิปัสสนาญาณอันนี้พระพุทธเจ้าต่อท้าย เรื่องหน้าวิปัสสนาญาณมีอริยสัจเป็นต้นเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพาน นี่คนแดนนี้เป็นคนที่มีจิตละเอียด ท่านบอกว่าแม้แต่นกแขกเต้าซึ่งนางภิกษุณีเลี้ยงไว้ ถ้าถูก เหยี่ยวเฉี่ยวเข้าไปในองค์เล็บ เมื่อสมณเณรีเห็นเข้าก็ส่งเสียงดัง ให้เหยี่ยวตกใจเหยี่ยวตกใจนี่คลาย บงเล็บนกแขกเต้าตกลงมา สมณเณรีถามว่าเมื่อขณะที่เหยี่ยวเฉี่ยวเจ้าไปอยู่ในองค์เล็บเจ้ามีความรู้สึกยังไง นกแขกเต้าบอกว่าเวลานี้เวลานั้นมีความรู้สึกว่าร่างกระดูกกำลังนำร่างกระดูกจะไปกิน นี่แสดงว่านกแขกเต้าตัวนั้นสนใจในอธิกังปฏิกุลัง ในกรรมฐานสี่สิบหรือว่าใน มหาสิปฏิปทานสูตรเรียกว่าสนใจในนวสีเก้า และกล่าวสุปสัญญา นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาสติปัฏฐานสูตรพุทธเจ้าเทศเฉพาะ ในด้านกรรมฐานสี่สิบเทศในวงการภายนอกแต่อารมณ์ไม่เสมอกัน เรียกว่าถึงอานาปานุสติกรรมฐาน การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นอาการที่ละเอียด เราต้องสนใจมาก ถ้าเราเผลอนิดเดียวก็จะรู้สึกว่าเราเผลอไปว่าเราไม่รู้ว่าลมหายใจเข้าหรือหายใจออก นี่เป็นการบังคับจิตให้ทรงสติสัมปชัญญะ ในการเจริญสมถะภาวนานี้ต้องการสติสัมปชัญญะเป็นสำคัญ นี่เป็นการบังคับให้จิตทรงสติสัมปชัญญะ ให้ดีขึ้น เมื่อขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกขณะนั้นชื่อว่าจิตเป็นสมาธิ สมาธินานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็เป็นกรรมฐานกำจัดโมหะจริตวิตกจริต เรียกว่ากำจัดความโง่ของจิต ป้องกันอารมณ์ฟุ้งซ่านคืออุทธัจจะกุกุจจะในนิวรณ์ห้าประการ ที่ใครอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวแล้วก็ถ้าใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติจิตจะทรงสมาธิเอง นี่การเจริญอานาปานุสติกรรมฐานก็ต้องสังเกตไว้ เวลาภาวนาหายใจเข้าหายใจออกถ้าเราจะภาวนาด้วยก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธเวลาหายใจเข้าเรียกว่าพุทหายใจออกเรียกว่าโธ สำหรับคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน นี่ถ้าจิตละเอียดลงแต่ว่าเวลาให้ใจจงอย่าให้ใจให้แรงกว่าปกติหรือเบาปกติ ปล่อยอารมณ์ลมหายใจเป็นไปตามปกติให้จิตกำหนดรู้เอาเอง ไม่ใช่ว่าเวลากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกบางทีมันจะไม่รู้สึกหายใจแรงๆแบบที่ใช้ไม่ได้ ต้องปล่อยไปตามปกติแล้วก็รู้ตัวอยู่ นี่อานาปานุสติกรรมฐานจะเข้าฌานได้ง่ายจะสังเกตได้ในฌานสูงสุด หรือว่าเวลาจับลมหายใจเข้าออกก็มีคำภาวนาด้วยก็ช่าง ใช้ได้ เมื่อถึงฌานสี่แล้วจะรู้สึกว่าเรามีสภาวะเหมือนไม่หายใจ ไม่รู้ลมหายใจมีหรือไม่มีแต่ว่าจิตสบายมีความโปร่งมีความสว่างไสวภายในภายในจิต มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่รับสัมผัสภายนอกยุงจะกินลิ้นจะกัดไอ้นี่ความจริงยุงไม่กิน แล้วเจริญฌานนี่จะไปนั่งที่ไหนก็ตามต้องถ้าจิตเข้าถึงระดับฌานแล้วยุงไม่กิน ถ้ายุงกินลิ้นกัดขึ้นไปอย่างนั้นไม่รู้สึกแต่ว่าสิ่งที่สังเกตได้ก็คือเสียง เสียงจะดังขนาดไหนก็ตามถ้าเราจิตตกอยู่ในฌานสี่จะไม่ได้ยินเสียงนั้น อย่างนี้เป็นอาการของฌานสี่ นี่การเจริญพระกรรมฐานก็จะไม่แน่นักว่าการเข้าถึงฌานย่อมเป็นไปได้แต่ว่าการทรงฌานอาจจะยากสักหน่อย เพื่อการทรงฌานย่อมหมายถึงว่าเราตั้งเวลาไว้ตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้ เราจะเข้าฌานสี่และจะออกเวลานั้นแล้วมันออกตรงตามจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌาน ที่สำหรับอานาปานุสตินี่ก็บอกแล้วนี่ว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงฌานได้ง่าย และเป็นเป็นกรรมฐานที่ระงับการฟุ้งซ่านของจิต เป็นกรรมฐานที่ระงับวิตกโมหะคือระงับความโง่มันก็เหลือแต่ความฉลาด เมื่อจิตเข้าถึงฌานแล้วมันก็เหลือแต่ความฉลาดความโง่มันก็หายไป นี่เมื่อความฉลาดเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นในระหว่างนั้นอารมณ์มันก็จะมีความรู้สึกต่อไปอีก พอจิตตรงฌานไม่เต็มที่แล้วถ้ามันคลายตัวนิดหน่อย ปัญญามันก็จะเกิดมันหนังนึกดูว่าคนเรานี่มีชีวิตอยู่แค่เพียงลมหายใจเข้าออกเท่านั้นเอง อารมณ์ปราณนี้สิ้นไปแล้วเมื่อไรขณะนั้นก็ชื่อกันว่าตาย ในการตายของคนที่ว่าเป็นการตายที่เป็นปกติ แต่ความจริงถ้าเข้าถึงจริงและปัญญามันดีกว่านี้มากนะ ไอ้ที่พูดนี้จะให้เขาเทียบกับไปหาของจริงๆที่ตามความรู้สึกของอารมณ์จิตมันไม่ถึงสิบสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ถ้าพูดกันเป็นแล้ว แล้วมันก็จะเห็นชัดถึงร่างกายว่าร่างกายนี่มันเป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ แล้วก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสมมเต็มไปด้วยอาการของความทุกข์ จะทุกข์จากการหิวความกระหายการป่วยไข้ไม่สบาย การปวดอุจจาระปัสสาวะทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเป็นต้น เมื่อมันมองเห็นทุกข์ชัดปัญญามันเกิดเองนี่เขาเรียกว่าปัญญาเกิดด้วยอำนาจของสมาธิ อย่างที่พระท่านบอกสักการะบอกว่าต้องทำศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์และจิตจะเกิดสมาธิเมื่อสมาธิตั้งมั่นและปัญญาก็จะเกิดในที่สุดจะถึงซึ่งพระนิพพานทำอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้น นี่สำหรับอานาปานุสติก็เหมือนกัน ถ้าทำใจสบายจิตเข้าถึงฌานสี่หรือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามก็ตาม เวลาที่จิตสงัดปัญญามันจะเกิดเองมันจะบอกชัด มันจะมีความเบื่อหน่ายในร่างกายขึ้นมาเอง จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารไม่มีการทรงตัว เพราะอะไรเพราะมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความแก่ความป่วยความตาย แต่ว่าในขณะที่ทรงกายอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขอะไรไม่ได้ เราจะบริหารร่างกายเพียงใดก็ดีร่างกายก็เต็มไปด้วยความทรุดโทรมอยู่ตลอดเวลา เป็นอันว่าทำให้เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าคือร่างกายเสีย นี่ตัวปัญญามันจะเห็น เมื่อเบื่อหน่ายในร่างกายแล้วก็คิดต่อไปถึงโมกขธรรม ถ้าเราไม่เกิดที่อย่างเดียวขึ้นชื่อว่าความแก่ความเจ็บความตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันก็ไม่มี นี่อาการอย่างนี้ที่จะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นปัจจัย ตอนนี้อานาปานุสติกรรมฐานที่สร้างจิตให้เกิดปัญญา ท่านก็จะสอนต่อไปว่าถ้าหากว่าเราไม่ต้องการความเกิดต่อไปแล้วก็ตัดรากเหง้าของกิเลสทั้งสามประการเสียหมด เมื่อตัดอำนาจของความโลภด้วยการให้ทาน ตัดรากเหง้าของกิเลสคือความโกรธด้วยการเจริญเมตตาบารมี แล้วก็ตัดรากเหง้าที่สามความหลงด้วยการพิจารณาหาความจริงของขันธ์ห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็มาตัดกันตัวเดียว ตัดต้องพิจารณาหาความจริงของขันธ์ห้าคือร่างกายที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นี่ปัญญามันจะเห็นชัดว่าร่างกายเป็นธาตุสี่ไม่มีการทรงตัวมีการเปลี่ยนแปลงภายในเต็มไปด้วยความสุขโศก อย่างนี้เขาเรียกว่าสมถะคละวิปัสสนาญาณมันไปด้วยกันเสมอ ถ้าไปกันอย่างเดียวเฉพาะสมถะไม่ช้าก็พัง ถ้าวิปัสสนาญาณยังเดินคู่ไปด้วยแล้วก็มันไม่พังมันมีแต่ก้าวไป นี่ร่างกายเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันโทรมตลอดเวลามันทุกข์ตลอดเวลา อาการเห็นว่าโทรมตลอดเวลาทุกข์ตลอดเวลานี่เป็นวิปัสสนาญาณ ถ้าว่าเราจะทรงร่างกายอยู่แบบนี้ต้องการได้ร่างกายแบบนี้ต่อไปในชาติหน้ามันก็จะมีแต่ความทุกข์อย่างนี้ นี่ถ้าเราจะตัดความทุกข์สิ้นได้ก็ต้องตัดโลภะโทสะโมหะ นี่โลภะโทสะโมหะนี่ถ้าตัดจริงๆแล้วกำลังใจก็มาตัดกันที่กายนี่เอง เมื่อพิจารณาหาความจริงว่าร่างกายนี่มันเป็นเราหรือมันไม่ใช่ของเรานี่มันจะบอกชัดปัญญามันดีกว่านี้มากมันมีความหลักแหลมมากถ้ามันได้ถึงจริงๆมันจะเห็นชัดว่าร่างกายนี่ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารนี่ของน่าเบื่อเต็มไปด้วยของสกปรกโสโครกเต็มไปด้วย อาการไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีการสลายตัวเป็นในที่สุด แล้วก็เราอาศัยคิดว่ามันเป็นเราเป็นของเราแต่ความจริงไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นบ้านเช่าอาศัยชั่วคราวเท่านั้นไม่ช้าเราก็ต้องจากมันไปเพราะมันพัง ถ้าพังแล้วถ้าต้องการความเกิดอีกมันจะไหวไหมมันก็ไม่ไหวมันก็เป็นทุกข์แบบนี้ถ้าเราไม่ต้องการจะเกิดอีกเราจะทำยังไง เราก็ใช้หลักการตามข้อหน้าของจิตที่จิตเราจะบอกเองเป็นระยะไป ว่าเราปล่อยร่างกายที่เราไม่ต้องการความเกิดต่อไป ขึ้นชื่อว่าความเกิดจะเป็นคนก็ดีเป็นสัตว์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา สิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน มีจิตมันจะเกิดมีความใสสะอาดด้วยอำนาจของฌานมันจะคิดประเด็นทำนองนี้แต่มันดีกว่านี้มากมันชัดมาก แล้วต่อจากนั้นไปเมื่ออาศัยความคลายความพอใจในร่างกายเสร็จแล้วอำนาจความรักในเพศก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันก็คลายตัว เอาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่มันปรากฏกับจิตก็เพราะว่าจิตไปมั่วสุมกับกิเลสที่หลงในกายของตัวเองเป็นสำคัญ เมื่อหลงในร่างกายของตัวมันจะคงอยู่มันเป็นของดีก็เห็นว่าร่างกายของบุคคลอื่นวัตถุอื่นดีไปด้วย แล้วความโง่เข้าสิงใจที่ว่าร่างกายของเราและร่างกายของเขาร่างของวัตถุใดๆจะไม่สลายตัว ทีนี้อาศัยอานาปานุสติตัดทำลายความโง่คือโมหะจริต และวิตกจริตทั้งสองประการ แล้วขับไล่ความฟุ้งซ่านของจิตจิตจึงเป็นสมาธิได้เร็วปัญญาเกิดได้ง่าย เป็นอันว่าคำสั่งสอนอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อพระนิพพาน ถ้าเราเจริญอานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ จิตของเราก็จะมีความผ่องใสจะสามารถตัดสังโยชน์คือเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ได้ภายในไม่ช้า เอาละต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายจงพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแค่อานาปานุสติเป็นพื้นฐาน ไม่ว่าใช้คำภาวนาและพิจารณาไปด้วยตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา ต่อจากนี้ไป เป็นวาระที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะเจริญสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณ ขอได้โปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐาน จะเป็นด้านสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาก็ตาม อย่างนี้ท่านเรียกว่าปรมัตถปฏิบัติ ถ้าจัดเป็นบารมีก็เรียกว่าเป็นปรมัตถบารมีเพราะการสร้างกำลังใจอยู่ในด้านของกุศล วันนี้อยากขอพูดโดยย่อพอเล็กน้อย การที่เราทำแบบนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำไว้ว่าความเกิดเป็นทุกข์คือชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ เราก็จะมองเห็นได้ง่ายๆว่าการเกิดนี่เราหยุดไม่ได้ต้องทำงานทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่ของเรา และความเป็นอยู่ของครอบครัว ถึงแม้ว่าเราจะประกอบกิจการงานอย่างใดก็ตามมีทรัพย์สินมากเพียงใดก็ตามในที่สุดเราก็ต้องตาย ถ้าว่าเราตายไปแล้วแต่ความชั่วมันเกาะใจไปมันจะพาไปลงอบายภูมิคือไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ถ้าเรามีความดีเกาะจิตไปจิตก็จะพาไปเกิดอย่างเร็วที่สุดก็เป็นมนุษย์ชั้นดี หรือเป็นเทวดาเป็นพรหมถ้าบริสุทธิ์เต็มที่ก็ถึงพระนิพพาน นี่การที่เราจิตของเราจะเกาะความดีหรือความดีจะจะเกาะจิตเราไปได้ก็ต้องอาศัยหนึ่งการให้ทานสองการรักษาศีลสามการเจริญภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญภาวนานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้ทำจิตให้ชินกับจิตที่เป็นกุศล เพื่อการภาวนาในด้านพระกรรมฐานฝ่ายสมถะสี่สิบก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดีจัดว่าเป็นกุศลทั้งหมด นี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน โปรดทราบว่าการเจริญพระกรรมฐาน อันดับแรกที่สุดก็มีความประสงค์ ให้ทรงสติสัมปชัญญะคือมีความสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ลืมความดี มีการให้ทานหมั่นเจริญรักษาศีลและเจริญภาวนา มีการเจริญสมถะภาวนานี้เราต้องการจิตสงบจากอกุศล และจิตน้อมอยู่ในส่วนของกุศลเป็นปกติโดยปกติพระโบราณอาจารย์แนะนำให้นึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ โดยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าถ้าภาวนาเฉยๆจิตก็จะลอยเกินไปไม่มีที่เกาะ เพราะจิตมีสภาพแกว่งแกว่งฉะนั้นท่านจึงแนะนำให้จับอานาปานุสติกรรมฐานคืออารมณ์ให้ใจเข้าออก กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ สำหรับอานาปานุสติกรรมฐานหรือว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกนี่เป็นกรรมฐานระงับความฟุ้งซ่านของจิต นี่อย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นกรรมฐานระงับกายสังขารถ้าเวลาที่เราป่วยไข้ไม่สบายอาการมันมากมีอาการเครียดจัด องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเข้าระงับ คือจับลมให้ใจเข้าออกถ้าอารมณ์จิตเป็นฌานและอุปจารสมาธิอาการของทุกขเวทนามันก็จะบรรเทาลง ด้วยความจริงอาการมันไม่ได้ลดลงแต่ว่าจิตเราไม่ยอมรับความรู้สึกจากอาการทางกายก็ทำให้ใจสบายได้ และการที่สองสำหรับอานาปานุสตินี้เป็นเป็นพระกรรมฐานระงับโมหะจริตกับวิตกจริต รวมความว่าเป็นกรรมฐานตัดความโง่ของจิตโมหะก็คือความโง่ ทำให้จิตฉลาดขึ้น สำหรับพุทธานุสติกรรมฐานการนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คนประเภทนี้ถ้าตายแล้วไปเกิดเป็นคนก็มีแต่ความดีมีความรุ่งเรืองไม่ถอยหลังไม่ไม่น้อยหน้ากว่าใคร ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีรัศมีกายมากเทวดากับพรหมก็วัดความดีบารมีกันด้วยรัศมีกาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี้ท่านกล่าวว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงพระนิพพานได้ง่ายที่สุด ถ้าเราสำหรับวันนี้ก็จะไม่พูดมากเพราะก็ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ ขณะใดที่ใจเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธขณะนั้นชื่อว่าจิตของเราเป็นสมาธิ ตามความต้องการ ถ้าหากว่าบังเอิญภาวนาไปภาวนาไปใจไม่เกิดสบายคำภาวนาหยุดไปเฉยๆที่มีความชุ่มชื่นอยู่กว่า อย่างนี้ก็จงอย่าตกใจนั่นเป็นอาการของฌานที่สองที่มีอารมณ์ดีขึ้น ถ้าหากว่าทำไปแล้วความชุ่มชื่นหายไปมีหายไปมีอาการเครียดลมหายใจเบาลงหูได้ยินเสียงภายนอกเบามาก จิตใจทรงตัวแนบแน่นสนิทอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม ถ้าบังเอิญภาวนาไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกปรากฏว่าไม่รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกมันมีหรือเปล่ามันมีอาการเฉยๆจิตใจสบายอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สี่จัดว่าเป็นฌานสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา ตลอดต่อแต่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา